เหล่าผึ้งน้อยจอมพลัง พอเป็น monster effect ก็น่ารักดีนะ แต่พอกลายเป็น monster synchro แล้วโคตรเท่เลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่งแฟนตาซีสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในวันนี้นะครับ ก็จะเอาซีรีส์ที่ชื่อว่า บี-Force มาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ บี-Force เนี่ยเป็นชื่อเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นชื่อซีรีส์ในเวอร์ชันภาษาอังกฤษก็จะเป็น Battle Wasp นั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นมอนสเตอร์เผ่าแมลงเป็นหลักนะครับผม แล้วก็มีมอนสเตอร์ synchro ค่อนข้างเยอะสำหรับซีรีส์นี้นะครับ เอกลักษณ์ของซีรีส์นี้เลยก็ด้วยจำนวนมอนสเตอร์ synchro ที่มีประมาณสัก ห้าหก ตัวอย่างเงี้ยนะครับ มันก็เป็นตัวบ่งบอกได้เลยว่า deck เนี้ยจำเป็นต้องเล่นในเรื่องของการเอา tuner มา tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner แล้วก็อัญเชิญเจ้าพวก บี-Force ที่เป็นตัว synchro ทั้งหลาย ซึ่งถ้าเกิดว่าดูเวอร์ชัน Monster Effect หรือก็คือการ์ดส้มใช่ไหมมันจะเป็นแบบว่าผึ้งน้อยน่ารักนะครับ แต่ว่าพอมาเป็นมอนสเตอร์ synchro ปุ๊บ เอ้ย มันดูเป็นแบบว่านักรบแมลงที่ก็มีความเท่ มีการใช้อาวุธนู่นนี่นั่นในการต่อสู้ดีงามมากๆเลยครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะเอาการ์ดมอนสเตอร์แล้วก็เวทมนต์กับดักทั้งหมดในซีรีส์นี้มาพูดคุยเลยเนาะ เพราะว่าจำนวนก็คือจบได้ในคลิปเดียวนะครับ มีประมาณสักสิบหกใบด้วยกันเนาะ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วมาดูกันทีละใบเลยครับผมว่ามอนสเตอร์เรา บี-Force หรือก็คือ Battle Wasp นี้จะมีเอฟเฟกต์อะไรยังไงให้เราพูดถึงกันได้บ้างครับ ซึ่งผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับผมใช้ชื่อภาษาญี่ปุ่นในการพูดชื่อการ์ดเป็นหลักนะครับผม ตัวแรกเลย บี-Force ลูกดอกโจมตีเสริมครับผม บี-Force ลูกดอกโจมตีเสริมเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลหนึ่งพลังโจมตีป้องกันหนึ่งร้อยครับ การ์ดใบนี้มีทั้งหมดสองเอฟเฟกต์นะครับผม เอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียงทีละครั้ง เอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับ คือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ บี-Force ของเราโดนมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งทำลายจากการต่อสู้ เราจะสามารถเอามอนสเตอร์ตัวนี้ทิ้งจากบนมือลงสุสานไปได้ แล้วทีนี้อีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับความเสียหายเท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ที่ทำลายมอนสเตอร์ตัว บี-Force ของเราไปครับ ซึ่งตัวเนี้ยเขา remark รายละเอียดเอฟเฟกต์ให้อีกนิดนึงนะครับว่ามอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่ทำลายมอนสเตอร์ บี-Force ของเราจะต้องมีเจ้าของดั้งเดิมเป็นอีกฝ่ายนะครับ ในความหมายคืออีกฝ่ายหนึ่งทำไงก็ได้เอามอนสเตอร์ของเราไปใช้งานบน field ของเขา และเขาใช้มอนสเตอร์ของเขาทำลายมอนสเตอร์ บี-Force ของเราอย่างเงี้ยเอฟเฟกต์นี้จะไม่ทำงาน และเอฟเฟกต์ต่อมาของมันนะครับผมเราสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าแมลงหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเรายกเว้นการ์ดใบนี้นะ ใน turn นั้นนะครับมอนสเตอร์ตัวที่เราเลือกจะกลายเป็นมอนสเตอร์ tuner หลังจากที่เราใช้งานเอฟเฟกต์นี้แล้ว เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่าแมลงเท่านั้นครับ และการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ บี-Force เล็งเป้าแม่นยำครับ บี-Force เล็งเป้าแม่นยำเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลหนึ่งพลังโจมตีสองร้อยป้องกันสามร้อยการ์ดใบนี้มีสองเอฟเฟกต์นะครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับผมคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์เผ่าแมลงอยู่ เราสามารถที่จะอัญเชิญการ์ดใบนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เลย ตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมาครับผมใช้งานได้ตอน main phase ของเรา นั่นก็คือให้มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งสองร้อย point คูณจำนวนมอนสเตอร์ชื่อนี้ครับคือหมายความว่าถ้าเรามีไอตัว บี-Force โจมตีเข้าเป้าตัวนี้อยู่บน field สามตัวก็มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งไปหกร้อยกันได้เลยครับและตัวต่อมา บี-Force Needle หนามพิษครับผม บี-Force Needle หนามพิษเป็นมอนสเตอร์ tuner ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลสองพลังโจมตีสี่ร้อยป้องกันแปด ร้อย การ์ดใบนี้ก็มีอยู่สองเอฟเฟกต์นะครับแต่ละเอฟเฟกต์สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบปกติ หรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จนะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ B-Force หนึ่งตัวจากใน deck เอาเพิ่มขึ้นมาบนมือครับตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับก็คือเราสามารถ release มอนสเตอร์เผ่าแมลงตัวอื่นบน field ของเรานะครับ release ไปหนึ่งตัวหลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งตัวครับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่เราเลือกเอฟเฟกต์จะไร้ผลไปจนกว่าจะจบ turn ซึ่งเอฟเฟกต์นี้สามารถใช้งานใน turn ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยไม่รู้คุ้มหรือเปล่านะกับการที่ว่า release monster หนึ่งตัวเลยเพื่อให้เอฟเฟกต์ของอีกฝ่ายหนึ่งไร้ผลไปอย่างนี้นะครับแต่ว่าบางสถานการณ์ก็คิดว่าน่าจะมีประโยชน์เลยเนาะการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ B-Force ปืนคู่ยิงต่อเนื่องครับ B-Force ปืนคู่ยิงต่อเนื่องเป็น Monster Effect ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพัน ป้องกัน ห้าร้อย การ์ดใบนี้มีสองเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งใช้งานได้ตอน main phase ของเราด้วยคืออัญเชิญมอนสเตอร์ตัวนี้จากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษนะครับย้ำว่าใช้ได้ turn ละครั้งนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรามีไอ้ตัวนี้อยู่บนมือสามใบเลยก็จะอัญเชิญรวดเดียวไม่ได้นะครับแล้วทีนี้หลังจากที่เราอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์ตัวนี้ของมันแล้วนะครับ turn นั้นเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่าแมลงเท่านั้นด้วยตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้ในหนึ่ง Battle Phase มอนสเตอร์ตัวนี้จะโจมตีได้สองครั้งครับผมอ่ะดูจากชื่อการ์ดมันแล้วอันนี้ไม่แปลกใจอะไรนะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ B-Force Alvarez ยิงไวครับผม B-Force Alvarez ยิงไวเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันแปดร้อย ป้องกัน แปดร้อย การ์ดใบนี้ก็จะมีสองเอฟเฟกต์นะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญลงมาได้สำเร็จแล้วเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าแมลงหนึ่งตัวจากสุสานของเราที่มีเลเวลสามหรือต่ำกว่าเอามอนสเตอร์ตัวนั้นเนี่ยอัญเชิญลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองของการ์ดใบนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันถูกทำลายจากการต่อสู้และถูกส่งลงไปสุสานปุ๊บเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ B-Force หนึ่งตัวจากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับและมอนสเตอร์ตัวต่อมามอนสเตอร์เอฟเฟกต์ตัวสุดท้ายนะครับ B-Force Rapier โจมตีขั้นรุนแรงครับ B-Force Rapier โจมตีขั้นรุนแรงเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลห้าพลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกันศูนย์ซึ่งเท่าที่เล่ามาการ์ดส้มเนี่ยมี tuner อยู่ตัวเดียวเนาะดีว่ามีบางตัวที่แบบว่าใช้เอฟเฟกต์ทำให้อีกมอนสเตอร์อีกตัวหนึ่งกลายเป็น tuner ได้อย่างนี้เนาะโดยที่ว่าตัวของ Rapier นะครับมีสองเอฟเฟกต์ครับเอฟเฟกต์แต่ละเอฟเฟกต์ก็สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งด้วยเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือถ้าหากว่ามอนสเตอร์ที่หงายหน้าอยู่บน field ของเราเป็นมอนสเตอร์เผ่าแมลงทั้งหมดนะครับผมเราจะสามารถทิ้งมอนสเตอร์เผ่าแมลงหนึ่งตัวจากบนมือของเราลงสุสานไปได้หลังจากนั้นนะครับเราจะสามารถเอาการ์ดที่มีชื่อว่า B-Force Win หนึ่งใบจากใน deck เอามาใช้หงายหน้าบนโซนเวทกับดักของเราได้ทันทีนะครับซึ่ง B-Force Win ก็จะเป็นเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับพอเราเอามาเซตตามเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเอามอนสเตอร์ตัวนี้อัญเชิญจากบนมือลงไปบน field แบบพิเศษได้เช่นกันนะครับโดยใน turn นั้นเนี่ยเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่าแมลงเช่นกันครับ ซึ่งเขา remark ไว้ให้นะครับว่าเอฟเฟกต์เนี้ยตอนแรกที่เขาบอกว่าถ้ามอนสเตอร์บน field ของเรามีแค่ตัวที่หงายหน้าเผ่าแมลงเอฟเฟกต์เมื่อกี้ก็ใช้ได้ใช่ไหมหรืออีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเรามีการ์ดใบนี้อยู่บนมือเนี่ยแล้วบน field ของเราไม่มีมอนสเตอร์เลยเราก็สามารถที่จะใช้เอฟเฟกต์นี้ได้เช่นกันนะครับตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองเลยก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเราสามารถรีมูฟมันออกจากเกมได้หลังจากนั้นนะครับเลือกมอนสเตอร์เผ่าแมลงหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเรามอนสเตอร์ตัวนั้นเลเวลจะลดลงไปหนึ่งเลเวลครับคราวนี้ก็มาถึงคิวของมอนสเตอร์ synchro กันบ้างแล้วนะครับมอนสเตอร์ synchro ตัวแรกเลยก็คือ B-Force อาซุสะแห่งลูกศรวิญญาณครับ B-Force อาซุสะแห่งลูกศรวิญญาณเป็นมอนสเตอร์ synchro และ tuner ด้วยนะครับธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลห้าพลังโจมตี สองพันสองร้อย ป้องกัน หนึ่งพันหกร้อย มอนสเตอร์ตัวนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยสามารถใช้งานได้เพียงเทื่อละครั้งถ้าหากว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ B-Force ของเรายกเว้นการ์ดใบนี้นะครับผมสามารถใช้เอฟเฟกต์มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ปุ๊บเรายังจะสามารถเอาพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวที่มอบความเสียหายนั้นน่ะมอบเป็นความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ด้วยนะครับและเอฟเฟกต์ต่อมาของการ์ดใบนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วทีนี้มีมอนสเตอร์ติดชื่อ B-Force บน field ของเราถูกมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งทำลายจากการต่อสู้และส่งไปสุสานนะครับเราจะสามารถอัญเชิญตัวอาซุสะนี้จากในสุสานลงมาบน field ในสภาพตั้งป้องกันแบบพิเศษถ้าเกิดว่าตัวของอาซุสะที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาโดยเอฟเฟกต์นี้ต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะต้องถูกรีมูฟออกจากเกมนะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ B-Force Saji ธนูเทพครับ B-Force Saji ธนูเทพเป็นมอนสเตอร์ synchro ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลหกพลังโจมตี สองพันสี่ร้อย ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย การ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner เผ่าแมลงทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปครับการ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันมีอยู่สามอย่างนะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญ synchro ลงมาได้สำเร็จเมื่อไหร่ปุ๊บการ์ดใบนี้มันจะกลายเป็นมอนสเตอร์ tuner นะครับหมายความว่าถ้าถูก tuning ออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็มีคุณสมบัติเป็น tuner แต่ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานแล้วเราชุบชีวิตมันขึ้นมาอย่างเงี้ยก็จะไม่นับว่าเป็น tuner นั่นเองเนาะตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมานะครับผม turn ละครั้งเราสามารถเอาการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องหนึ่งใบบน field ของเราเนี่ยกลับขึ้นมาบนมือได้แล้วทีนี้นะครับใน turn นั้นเราจะสามารถเอามอนสเตอร์ติดชื่อ B-Force หนึ่งตัวอัญเชิญแบบปกติลงไปเพิ่มได้อีกหนึ่งครั้งนะครับโดยเนื่องจากว่าเป็นการอัญเชิญแบบปกติเพิ่มอีกหนึ่งครั้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเอฟเฟกต์นี้ก็ใช้ได้ในตอน main phase เท่านั้นด้วยตามด้วยเอฟเฟกต์ต่อมาเอฟเฟกต์ที่สามสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกใช้เป็นวัตถุดิบ synchro ในการส่งลงไปสุสานนะครับแล้วทีนี้เนี่ยตอนนั้นมีมอนสเตอร์ติดชื่อ B-Force ที่ถูก remove ออกจากเกมไปกี่ตัวให้เรามอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งตัวละหนึ่งร้อย point นะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ V-Force Valj บุกตะลุยครับ V-Force Valj บุกตะลุยเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลหกพลังโจมตี สองพันห้าร้อย ป้องกัน แปดร้อย การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์ tuner ที่เป็นเผ่าแมลงทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีอยู่สองอย่างนะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ทำการ battle กับมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายหนึ่งที่มีพลังโจมตีเท่ากับหรือสูงกว่ามอนสเตอร์ตัวนี้นะครับในช่วงที่เข้า damage step นั้นนะครับพลังโจมตีของมอนสเตอร์อีกฝ่ายที่ battle กับไอตัวนี้จะหายไปครึ่งหนึ่งครับผมหมายความว่าถ้าจะเอามอนสเตอร์มา battle กับไอตัวนี้นะครับก็จำเป็นต้องใช้มอนสเตอร์ที่พลังโจมตีโคตรสูงเลยนะ ตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้สามารถมอบความเสียหายจากการต่อสู้ให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้ ให้มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง สองร้อย point คูณจำนวนมอนสเตอร์ B-Force ที่อยู่บน field ของเรานะครับซึ่งถ้าทุกคนจำเอฟเฟกต์ของน้องอาซุสะตัวแรกได้นะครับที่ว่า B-Force มีการมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยเอฟเฟกต์เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยก็ให้มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอีกต่อหนึ่งจากพลังโจมตีตั้งต้นของมอนสเตอร์ตัวนั้นก็นี่แหละครับผมตัวของมอนสเตอร์ Synchro แบบเนี้ยมันก็สามารถมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้แบบนี้นี่เองครับตามด้วยการ์ดใบต่อมาและการ์ดใบต่อมา B-Force Hama ลูกธนูปีศาจจุติครับ B-Force Hama ลูกธนูปีศาจจุติเป็นมอนสเตอร์ Synchro ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลแปดพลังโจมตี สองพันแปดร้อย ป้องกัน สองพัน ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปนะเอฟเฟกของมันมีอยู่ สาม อย่างครับเอฟเฟกที่ หนึ่ง เลยคือ ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มีการใช้วัตถุดิบ Synchro เป็นมอนสเตอร์ Synchro เพื่ออัญเชิญ Synchro ไอตัวนี้ออกมานะใน Battle Phase หนึ่งเนี่ยมันจะสามารถโจมตีได้ สอง ครั้งนะครับตามด้วยเอฟเฟกที่ สอง สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือว่าถ้าหากว่าการ์ดใบนี้สามารถมอบความเสียหายจากการต่อสู้ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้ พลังโจมตีป้องกันของมอนสเตอร์ทุกตัวบน field ของอีกฝ่ายจะลดลงไป หนึ่งพัน point ครับแล้วตามด้วยเอฟเฟกที่ สาม สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งเช่นกัน นั่นก็คือ ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้รับความเสียหายใด ๆ ใน Battle Phase ของ turn เราเมื่อจบ Battle Phase นั้นแล้วนะครับให้มอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่ง สามร้อย คูณจำนวนมอนสเตอร์ติดชื่อ B-Force ที่อยู่ในสุสานของเรานะครับตามด้วยการ์ดใบต่อมา B-Force Grand Partisan แห่งการปฏิวัติครับ B-Force Grand Partisan แห่งการปฏิวัติเป็นมอนสเตอร์ Synchro ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวล สิบสอง พลังโจมตี สามพัน ป้องกัน สองพัน ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปเอฟเฟกของการ์ดใบนี้มีอยู่ สาม อย่างเอฟเฟกที่ หนึ่ง เลยคือตราบใดที่การ์ดใบนี้หงายหน้าอยู่บน Monster Zone นะครับมันจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกของการ์ดและเอฟเฟกที่ สอง คือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีมอนสเตอร์ Synchro ที่เป็นเผ่าแมลงอยู่มอนสเตอร์ Synchro เผ่าแมลงเหล่านั้นพลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สองร้อย point คูณจำนวนมอนสเตอร์เผ่าแมลงของเราที่ถูกรีมูฟออกจากเกมไปครับและเอฟเฟกที่ สาม สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้มันถูกรีมูฟออกจากเกมไปเอฟเฟกนี้ทำงานทันทีคืออัญเชิญมันลงมาบน field แบบพิเศษ หลังจากตัวของมันใช้เอฟเฟกนี้ในการกลับขึ้นมาบน field แบบนี้นะครับเรายังจะสามารถเลือกการ์ดบน field ของอีกฝ่ายหนึ่งทำลายได้ ตามจำนวนมอนสเตอร์เผ่าแมลงของเราที่ถูกรีมูฟออกจากเกมครับหลังจากนั้นนะครับให้มอบความเสียหาย ห้าร้อย point คูณจำนวนการ์ดที่ถูกทำลายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับผมสมแล้วที่เป็นมอนสเตอร์ Synchro เลเวลสิบสอง ขนาดนี้นะเอฟเฟกต์แม่งร้ายกาจมากนะครับผมทำลายการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งมอบความเสียหายให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้เมื่อตัวเองถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field แบบนี้นะและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือ B-Force Big Barista แห่งศึกตัดสินครับผม B-Force Big Barista แห่งศึกตัดสินเป็นมอนสเตอร์ Synchro ธาตุลมเผ่าแมลงเลเวลสิบสอง พลังโจมตี สามพัน ป้องกัน แปดร้อย ครับการ์ดใบนี้เกิดจากการใช้ tuner ทำการ tuning กับมอนสเตอร์ที่ไม่ใช่ tuner หนึ่งตัวขึ้นไปนะครับเอฟเฟกของตัวมันก็จะมี สามเอฟเฟกนะครับผมเอฟเฟกที่ หนึ่ง ถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บให้เราเอามอนสเตอร์เผ่าแมลงทุกตัวที่อยู่ในสุสานเรารีมูฟออกจากเกมไป หลังจากนั้นนะครับมอนสเตอร์บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวพลังโจมตีป้องกันจะลดลง ห้าร้อย point คูณจำนวนมอนสเตอร์เผ่าแมลงของเราที่ถูก remove ออกจากเกมครับผมเอาง่ายๆว่าไอ้ตัวนี้ถูกอัญเชิญมาปุ๊บแทบจะคุมเกมได้เลยครับ remove แมลงของเราหนักๆแล้วพลังโจมตีป้องกันของมอนสเตอร์บน field อีกฝ่ายหนึ่งก็แทบจะหายไปหมดเลยนะตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผมคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้โจมตีใส่มอนสเตอร์ที่ตั้งป้องกันอยู่ให้มอบความเสียหายทะลุ defense ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งครับตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สามนะครับผมการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญ synchro ลงมาถ้าเกิดว่ามันถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำลายลงสู่สุสานไปเมื่อไหร่ให้เราเลือกมอนสเตอร์เผ่าแมลงสามตัวที่ถูกรีมูฟออกจากเกมนั้นอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับซึ่งแมลงสามตัวที่เราจะอัญเชิญมานั้นจะต้องเป็นมอนสเตอร์ที่มีเลเวลสิบเอ็ดหรือต่ำกว่านะครับ <laughs> เป็นเอฟเฟกต์การอัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์กลับมาที่น่ารักมากเลยทีเดียวเชียวและการ์ดใบต่อมาก็จะเป็นการ์ดเวทมนต์แล้ว B Force Wind ครับผม B Force Wind เป็นการ์ดเวทมนต์ต่อเนื่องนะครับการ์ดเวทมนต์ใบนี้มีสองเอฟเฟกต์นะเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยสามารถใช้งานได้หนึ่งหรือสองครั้งต่อ turn ครับคือถ้าเกิดว่ามีมอนสเตอร์ติดชื่อ B Force ถูกอัญเชิญแบบปกติหรือถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ของเราเมื่อไหร่ให้เราเลือกตัวที่ถูกอัญเชิญลงมานั้นหนึ่งตัวหลังจากนั้นนะครับให้เราเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ B Force อีกหนึ่งตัวที่มีพลังโจมตีน้อยกว่าไอตัวที่ถูกอัญเชิญมาตอนแรกนั่นนะครับเอามอนสเตอร์หนึ่งตัวจากใน deck นั้นเพิ่มขึ้นมาบนมือครับผมและเอฟเฟกต์ที่สองนะครับผม turn ละครั้งเลือกมอนสเตอร์เผ่าแมลงที่อยู่บน field ของเราหนึ่งตัวครับผมใน turn นั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะมีการใช้มอนสเตอร์ตัวนั้นเป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ synchro มอนสเตอร์ตัวนั้นจะถูกใช้เป็น tuner ได้นะครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คือฝูงผึ้งบุกถล่มรวดเดียวครับฝูงผึ้งบุกถล่มรวดเดียวเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดานะครับการ์ดเวทมนต์ชื่อนี้สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งและ turn ที่เรามีการใช้งานการ์ดใบนี้ปุ๊บเราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์จาก Extra Deck ได้เฉพาะตัวที่เป็นเผ่าแมลงเท่านั้นและเอฟเฟกต์หลักของมันเลยก็คือว่าเมื่อเราใช้งานการ์ดใบนี้แล้วตอนนั้นบน field ของอีกฝ่ายมีมอนสเตอร์อยู่กี่ตัวเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ B-Force ที่อยู่ในสุสานของเราเป็นตัวที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่านะครับเอามอนสเตอร์เหล่านั้นอัญเชิญลงมาบน field แบบพิเศษได้เลยครับและการ์ดใบต่อมาการ์ดใบนี้คืออัญมณีผึ้งคืนชีพครับอัญมณีผึ้งคืนชีพเป็นการ์ดเวทมนต์ธรรมดาการ์ดใบนี้จะมีเอฟเฟกต์สองอย่างนะครับผมเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยครับเลือกมอนสเตอร์ติดชื่อ B-Force หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของเราครับผมเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ตามด้วยเอฟเฟกต์ที่สองเลยคือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานของเราเราสามารถรีมูฟออกจากเกมได้หลังจากนั้นเลือกมอนสเตอร์เผ่าแมลงหนึ่งตัวที่อยู่บน field ของเราใน turn นั้นเนี่ยมอนสเตอร์ที่เราเลือกจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดและจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ครับและการ์ดใบต่อมาใบสุดท้ายกับดักเพียงใบเดียวที่เล่นกับเรื่องของซีรีส์ B-Force นะครับคือ B-Force Nest ครับผม B-Force Nest เป็นการ์ดกับดักต่อเนื่องนะเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้มีสองอย่างครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือถ้าเกิดว่ามอนสเตอร์ติดชื่อ B-Force ของเราถูกเลือกเป็นเป้าโจมตีเมื่อไหร่นะครับเราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์ B-Force หนึ่งตัวจากใน deck หรือจากบนมืออัญเชิญลงไปบน field แบบพิเศษได้เมื่ออัญเชิญแบบพิเศษด้วยเอฟเฟกต์นี้แล้วนะครับผมให้วางเคาน์เตอร์ลงที่การ์ดใบนี้หนึ่งเม็ดหลังจากนั้น Battle Phase นั้นจะจบทันทีครับซึ่งเอฟเฟกต์หนึ่งเนี่ยมันดูจะโกงหรือเปล่านะคือประมาณว่าจบ Battle Phase กันดื้อๆได้แบบนี้เลยเหรอนะครับไม่ต้องห่วงครับผมข้อจำกัดมันอยู่ที่เอฟเฟกต์ที่สองนี่แหละว่า ใน End Phase ถ้าเกิดว่ามีเคาน์เตอร์ที่การ์ดใบนี้ สอง เม็ดขึ้นไป การ์ดใบนี้จะต้องถูกส่งลงไปสุสานนะครับ ถ้าเอาแบบเรียบๆง่ายๆเลยก็คือว่าเอฟเฟกที่ หนึ่ง เมื่อกี้วางเคาน์เตอร์เสร็จปุ๊บ หนึ่ง เม็ด turn ต่อไปใช้อีกรอบหนึ่งวาง สอง เม็ดปุ๊บเอฟเฟกที่ สอง จะทำงานครับผมคือทำให้การ์ดใบนี้ที่อยู่บน field ถูกส่งลงไปสุสานเลยนั่นเองครับผมทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการ์ด B-Force นะครับหรือก็คือ Battle Wasp เจ้าผึ้งน้อยทรงพลังทั้งหลายที่พอกลายเป็นมอนสเตอร์ synchro ปุ๊บก็จะมีเอฟเฟกที่โหดมหากาฬเพิ่มขึ้นมาทันทีทันใดนะท่านผู้ชมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับผมใครที่ชื่นชอบมอนสเตอร์สายแมลงอย่างนี้นะ deck นี้เหมาะเป็นอย่างยิ่งครับผมคือการ์ดที่อยู่ในคลิปนี้สามารถใช้มีประสิทธิภาพได้หมดเลยนะครับแค่ว่าการ์ดเวทมนต์กับดักมันอาจจะน้อยไปหน่อยเราก็ไปหาการ์ดใบอื่นมาเสริมๆอีกทีนึงก็จะทำให้กองทัพเจ้าผึ้งน้อยทรงพลังเหล่านี้มีความแข็งแกร่งขึ้นได้มหาศาลแล้วล่ะครับท่านผู้ชมท่านใดเคยเล่น deck นี้มี combo อะไรอยากจะแนะนำเกี่ยวกับพวกมันนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ